สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่องเบิร์ดคุง Channel นะครับวันนี้ก็พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับเบิร์ดใน LINE เกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยนะครับ โอเคนะครับวันนี้ก็เดี๋ยวมาตามคำสัญญานะครับว่าหลังเลิกงานเนาะก็จะมาทำคลิปรีวิวตัวละครนะครับซึ่ง มี เอฟ ซี ผมนะครับเข้ามาคอมเมนต์บอกว่าเออพี่เบิร์ดก็ รีวิวโคนะครับที่เป็นเวอร์ชัน Evo แล้วก็ไม่เติมตำนานไม่เติมคอร์สเนาะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า เป็น Evo เนี่ยนะครับยังจะสามารถเล่นได้ไหมเนาะซึ่งผมก็ได้ใส่จี้ลิงก์ไปด้วยนะครับเพื่อนๆนะผมใส่เป็นเซตนี้เนาะจริงๆผมได้ลองเล่นแค่เกมสองเกมเองนะครับก็ยังไม่รู้ว่าจะจัดเซตไหนให้เขานะ อ่ะตามที่ผม คิดว่าน่าจะโอเคนะครับก็เลยจัดเซตนี้ไปเนาะ จริงๆผมอยาก ใส่เป็นจี้อื่นนะครับที่ไม่ใช่จี้ลิงก์นะแต่ว่าพอมันมีจี้ลิงก์อ่ะเหมือนมันบังคับให้ใส่นะครับเพื่อนๆผมลองถอดออกแล้วแล้วก็ใส่จี้อื่นไม่ได้เลยเนาะ ก็เลยได้รีวิวจี้ลิงก์ไปด้วยนะครับ ถ้าใครไม่มีจี้ลิงก์เนาะก็อาจจะเปลี่ยนจี้ลิงก์นะครับเป็นจี้อะไรก็ได้ที่มันมีสร้างโล่ในตัวนะครับ อ่าเป็นโล่ที่มากับจี้เนาะอ่าประมาณนี้ละกันนะครับ แล้วก็จะใส่เป็นหมวกระเบิดนะครับแล้วก็เป็น อ่าอันนี้นะครับ สวิตช์บอทหุ่นไลกานะครับแล้วก็ บางคนเขาก็ใส่เป็น เกาะลอยฟ้านะครับเพื่อนๆนะอ่าเกาะลอยฟ้าก็ได้นะครับ หรือแต่ผมอยากใส่ตัวนี้เนาะเพราะว่ามันมีกันวิกด้วยนะ แล้วก็ใส่เป็น Don't Copy Super Dimension Page นะครับที่มีป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายนะครับแล้วก็มีย้าย Dimension นะครับมีแลนผุดด้วยเนาะอ่าประมาณนี้นะ ส่วนความสามารถโคนะครับก็อย่างที่ได้รีวิว คลิปรีวิวอีเวนต์ไปนะครับคลิปเมื่อเช้าเนาะใครที่ได้ติดตามก็ น่าจะรู้ถึงความสามารถน้องแล้วแหละนะครับ ถ้าเสียงผมอาจจะทำให้มัน ไม่ลื่นหูเท่าไหร่นะครับก็ขออภัยด้วยนั้นเพื่อนนะยังไม่หายป่วยดีนะครับเสียงก็อาจจะขึ้นจมูกนิดนึงนะเพื่อนนะขออภัยด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมก็จะมารีวิวนะครับเวอร์ชั่นที่เป็น Evo แล้วก็เวอร์ชั่นที่เป็นตำนานบวก costume ด้วยนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับผมก็จะรีวิวเป็น เวอร์ชั่นอัปเดต สามสิบ เลยนะครับก็จะมี buff ความสามารถด้วยนะเพื่อนนะ อ่า buff ความสามารถของเขานะ ก็ เมื่อฝ่ายตรงข้ามตก landmark ของฉันนะครับโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขังฟองสบู่นะครับแล้วก็เมื่อฝ่ายตรงข้ามใช้การ์ดนางฟ้านะครับโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็สลายการ์ดนางฟ้านั่นเองเนาะก็จะตัดการ์ดนั่นแหละนะครับง่ายๆเลยก็คือ ถ้าโดนเรียกมาปุ๊บนะครับกักขังฟองแล้วก็สลายการ์ดก็ น่าจะตายเลยนะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวผมก็จะมารีวิวในแผนที่ใหม่ด้วยนะครับนะส่วนแผนที่ Arena Aqua Arena เนี่ยนะครับก็จะรีวิวไปด้วยนะครับแล้วก็เล่นเกมไปด้วยเนาะว่าความสามารถของแผนที่มีอะไรบ้างเนาะเอาคร่าวๆแล้วกันนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูเกมแรกเลยนะครับว่า เราจะมาเจอตัวอะไรนะครับเพื่อน จริงๆตัวนี้ผมมองว่าถ้าได้เล่นเป็นคนแรกเนี่ยโอกาสที่จะแพ้ก็สูงเหมือนกันนะเพื่อนนะ เอออ่ะรอบนี้นะครับเรามาเจอกับตัวละครที่เขาแจกฟรีเนาะชื่อว่า Evo Charming Harayong นะครับก็สวยนะผมว่าชุดนี้สวยเลยนะครับ อ่าความสามารถของ ความสามารถของเขานะครับผมยังไม่ได้ดู เท่าไหร่เนาะอืม เดี๋ยวเรามาดูส่องของฝ่ายตรงข้ามแล้วกัน มี สร้างเลนนะครับ มีติดตั้งรางมังกรเหมือนเดิม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้เฟกโซตวนนะครับมีพายุ มีทำลายเต๋านะครับมีขังคุกออกก็คล้ายๆเดิมนั้นเพื่อนนะเหมือนเขาจะมี ตำนานมาให้เติมด้วยนะครับลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยเนาะใครที่อยากได้เปอร์เซ็นต์สูงขึ้นกว่านี้นะครับก็ไปเติมตำนานได้เนาะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทอันนี้ผมว่าคุ้มนะสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับตัวละครฮารายองก็ยังถือว่าเป็นตัวละครที่ ยังเล่นได้อะเอาง่ายๆเลยคนที่เพิ่งปั้น ไอ ดี นะครับเอาตัวนี้ไปไต่แรงอะไรอย่างนี้ก็ได้นะเออ อ่ะโอเคครับเขาก็ จบ turn เป็นที่เรียบร้อยผมก็จะทอยกลับหลังไปเลยนะครับนะให้ความสามารถของหุ่นไลกาเนาะออกไหม โอ้ไม่ติดหวานเพื่อน อ่าเดี๋ยวผมขอเลือกเป็นย้ายภายในแถวนะครับแล้วก็ ตัวนี้นะครับมันจะเป็นการย้ายไปในแถวหรือว่าย้ายไปยังเมืองของเราเนาะความสามารถของอันอัน อันขวาสุดนั้นเพื่อนนะ อ่าผมก็ย้ายเข้ามานี่เลยแล้วกัน อ่ายังติดโล่นะครับ อ่ารอบสองผมจะใส่เป็นโดนโล่นะครับซึ่งโดนโล่เนี่ยนะครับเขาก็จะสร้างโดนให้เรานะครับแล้วก็สามารถกลับเมืองได้เนาะอ่านี่คือคือความสามารถของโดนโล่อ้าวอีกาผมไม่ติดนะ ผมก็จะ ทอย double สิบสองไป นะครับเพื่อ อ่าสาบเขานะ สาบเขาเสร็จผมก็จะยังไงต่อ ทอยกลับหลังไปนะเอ้ยถ้าถ้าผมแบบทอยกลับหลังไปแล้วมัน double อีกมันก็จะไปตกก่อล้างนะ ดูที่สร้าง land ออกไหมอ้าวสร้าง land ไม่ออกอีกนะ อ่าอย่างน้อยเราก็ทำให้เขา double ไม่ได้นะ ผมยังไม่คล่องเอาง่ายเลยผมยังไม่คล่องนั้นเพื่อนนะยังไม่ได้ลองเล่นดีเลยนะครับ ไป เราก็ทอยเบิ้ลสิบสองไปนะครับ อ่าสร้าง land นะ ความสามารถของอีกาติดนะครับผมก็จะอัญเชิญเข้ามานี่เลย อ่าพออัญเชิญเสร็จนะถ้าเขาไม่มีป้องกันการขโมยมาเบิล ก็จะถูกเรา อ่าเผาเงินนะครับเผาเงินให้ อ่าให้กองกลางอ่ะมันกลายเป็นศูนย์นั้นเพื่อน อ่ะผมเบิ้ลสองกลับหลังไหม อ่ะไม่ได้ว่ะ อ่าอ่ะ ก็เลือกไปยังพื้นที่ของเราแล้วกัน สร้างอีกา อ่ะสร้างอีกาตรงนี้ อ่าเขาก็จะโดนเผาเงินอีกรอบนะครับ คือเผาเงินเนี่ยถ้าไม่มีป้องกันการขโมย marble นะครับ สถานะการเงินของฝ่ายตรงข้ามก็จะกลายเป็นศูนย์เลยนั้นเพื่อนนะ เออ ถ้าไม่มีป้องกันการขโมย marble นะครับ อันนี้ต้องระวังนะครับ หลังจากนั้นเขาก็จะต้องจ่าย ค่า landmark พื้นฐานเราด้วยนะ หลังจากที่โดนเผาเงินไปแล้ว พอไม่มีเงินเขาก็ต้องกู้นะครับ หรือว่าใช้การ์ดนางฟ้า พอใช้การ์ดนางฟ้าถูกตัดการ์ดอีกนะครับ อ่า จะไปกู้มาจากไหนล่ะ จะไปเอามาจากไหนเนาะ แล้วถูกขังฟองอย่างนี้นะครับ ต้องจ่ายสองรอบนะ เพราะฉะนั้นจี้ที่สำคัญเลยนะครับนะสำหรับโคนะครับ ก็น่าจะเป็นจี้ตระกูลพวกขังฟองต่างๆด้วยนะครับนะ เออ หลังจากที่ผมเอาไปเล่นหลายๆเซตเนาะ ผมว่าเซตขังฟองน่าจะโอเคนะเพื่อน แต่ไปดูระดับ top rank ที่เขาเล่นนะเขาก็ไม่ค่อยใส่ ขังฟองเท่าไหร่ หรือว่าเขาอาจจะมี buff อยู่เนาะ เพราะว่า buff อ่ะมันมีความสามารถในการขังฟองไงเพื่อนๆ อ่ะผมก็จะเบิ้ลสิบสองไปข้างหน้านะครับ อ่ะไม่รู้ว่าเจอตัวเดิมไหมคนละตัวเนาะ อ่าคนละตัวนะฮะ อ่ะผมมาตรงนี้แล้วกัน อ่าเรามีเมืองอยู่นะครับ อีกาติดนะ เราก็อัญเชิญเข้ามาตรงนี้เลย เรียบร้อยไหมขังขังฟองไหม เอาไม่ขังฟองเลยเหรอ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ไม่ขังว่ะเพื่อน อ่าเราก็จะ ได้ย้าย dimension นะ อ่าผมก็จะสร้างโล่นะครับ เออไม่ใช่สร้างโล่ สร้างโดรนนะครับ เป็นโดรนโล่เนาะ ซึ่งตัวนี้มันจะไม่ทับกับโล่ทองแล้วก็โล่เหลี่ยมนะฮะ ไม่ติดหวานเพื่อน อ่ะผมจะ double สองไปข้างหน้า อีกาติดเนาะ ผมก็อัญเชิญเขากลับมาตรงนี้เลย อ่า เรียบร้อยนะครับ ขังฟอง โดนเผาเงินนะ อ่าเขากู้สู้เว้ย พอเขากู้สู้ อ่ะผมทำไงต่อวะ ผมสิบเอ็ดดีกว่าเนาะ สิบเอ็ดแล้วก็กลับเมืองนะครับ อ่า อ่าไปตรงนี้แล้วกัน กลับเมืองมาลุ้นอีกานะครับ ว่าอีกาติดไหมอ่าอีกาติดอีกนะครับ ผมก็จะอัญเชิญเขา มาตรงนี้แล้วกัน อืม ก็น่าจะเรียบร้อยแล้วแหละนะครับ อ่า ประมาณนี้เนาะ เงินแพงมากเพื่อนๆนะครับ สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะเพื่อนๆ เออ ก็ประมาณนี้นะสำหรับเวอร์ชัน Evo นะครับนะ ใครที่ ปิด Evo นะครับ ไม่มีงบในการเติมตำนานเนาะ แล้วก็ไม่มีงบในการเติม costume นะครับ ผมว่าผมมองว่าถ้าได้เล่นเป็นคนที่สองอ่ะ เปอร์เซ็นต์ชนะก็ยังสูงอยู่นะครับนะ แล้วก็เอาไปสู้กับการ์ดตัวละครที่ไม่ได้ติด meta มากนะครับนะ ก็ยังพอเล่นได้นะครับ ส่วนจี้ลิงก์ถามว่าจำเป็นไหมสำหรับผม ผมมองว่าจำเป็นนะครับ เพราะว่ามันมันต้องใช้โล่ทองอ่ะเพื่อนๆนะครับ คือตัวละครทุกวันเนี้ยต้องมีโล่ทองนะ ถ้าไม่มีโล่ทองเนี่ยโดนขังคุกนะ โดนพวก ผีเสื้อขังคุกนี่จบเลยนะครับขังคุกแล้วก็วิกจบเลยนะครับเพราะฉะนั้นโล่ทองเนี่ยเอามาป้องกันการขังคุกได้เนาะ อ่ะโอเคส่วนใครที่ไม่มีงบในการทำจี้ลิงก์นะครับก็ สามารถใช้เป็นจี้อื่นที่สร้างโล่เหลี่ยมได้นะประมาณนี้ละกันนะครับอ่ะต่อไปผมก็จะ รีวิวเป็น เวอร์ชั่น ตำนานแล้วก็ costume นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเวอร์ชั่นตำนาน costume เนี่ย จะเป็นยังไงเนาะอ่ะอันนี้ผมก็จะเปลี่ยนเซตนะครับนะเพราะว่าผมยังไม่ได้อัพ อ่าสามสิบนะครับนะเดี๋ยวรอวันสุดท้ายก่อนค่อยอัพแล้วกันเนาะผมก็จะเล่นเป็น อ่าจี้ลิงก์นะครับที่มีความสามารถในการสร้างโล่ซูเปอร์เนาะแล้วก็นิรเทศนะครับใช้หมวก ท่องเที่ยวบิดกริดนะครับอ่าแล้วก็ใช้เป็นบอทสวิตเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เพิ่มเติมมานะครับเป็นหลุมดำ shooter นะครับอ่าหลุมดำ shooter ก็เอามาไว้มุดหลุมเนาะ คือ meta นี้หลุมดำกลับมานะครับเราเอาตัวนี้มามุดหลุมแล้วก็กลับเมืองของเรานะครับเพื่อที่จะสร้างอีกาได้เนาะเดี๋ยวมาดูกันว่าเซตนี้มันจะ เป็นยังไงนะครับ อ่ะ มานะครับ มาเจอกันเกมแรกเนาะ ด่านนี้ผมว่าก็ค่อนข้างที่จะโอเคอยู่นะเพื่อนนะสามารถเอามา ล้างป้องพวก debuff นะครับถ้าเราติด debuff เนาะเราก็สามารถเลือก skill ที่มัน สลาย debuff ได้นะครับเออสลายพวก debuff สลายติด เวลาเราติด debuff ต่างๆมานะครับว่าจะเป็น ผนึกการเคลื่อนย้ายนะครับดอกกุหลาบหรือว่าตีนหมาของ เดดนะครับพวกนี้นะ ก็สามารถ มาสลายได้นะครับตรงพื้นที่พิเศษตรงนี้เนาะ นะครับหรือว่าถ้าเราแบบโล่ไม่ติดนะครับ โล่ไม่ติดอยากชาร์จโล่อะไรอย่างนี้นะเราก็เลือกเป็นสร้างโดรนนะครับซึ่งสร้างโดรนเนี่ยมันก็จะสามารถกลับเมืองได้เนาะ ก็ประมาณนี้นะ อ่ะ ยังไงต่อ อ่ะผมสร้างอีกาตรงนี้แล้วกันนะครับ เออเขาจะไปตรงไหนอ่ะ ผมจะกันเข้าไว้ไหนดีวะ อ่ะกันไว้นี่แล้วกันเนาะ คือทอยคนแรกอ่ะมึงเตรียมขิดได้เลยนะครับเมตานี้นะครับคนทอยคน ทอยคนแรกยังเปอร์เซ็นต์ที่แพ้สูงมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวใหม่หรือตัวเก่าเนาะอ่าอันนี้เราก็ไปส่องจี้เขาหน่อยละกันนะครับเขาเป็นเวอร์ชั่น ตำนานนะครับเขาก็ เล่นต่างจากผมเลยนะครับเพื่อนนะเออ เขาเป็นหมวก discharge นะครับเป็นเกาะลอยฟ้าราชาที่ถูกเนรเทศเพราะว่าเขาไม่ได้เติมจี้ลิงก์เนาะ อ่าแล้วก็ อืมแต่เขาไม่มีโล่มั้งนี่รู้สึกนะ อ่าแต่เขามีขังฟองนะครับเพราะว่าเขาอัพสามสิบเนาะ แต่เขาก็ไม่ได้มาโจมตีผมแต่อย่างใดหรือเปล่าวะ เฮ้ยแต่ว่าผมว่าเวอร์ชั่น เอ่อ original นี่มันสวยดีว่ะเพื่อนๆนะครับมัน dark dark ดีเนาะ เออ ถ้าเป็นเวอร์ชั่นแบบ costume สีขาวนกสีขาวเนี่ยเป็นเหมือนแบบ สวรรค์กับนรกอ่ะเพื่อนๆเออ โดนขังฟองไหมเนี่ยอ้าวโดนขังฟองอีกนะ โอ้โหโดน โดนระกำมาเบิ้ลเห็นปะผมบอกเลยนะครับว่าถ้าได้ทอยเป็นคน ถ้าได้ทอยเป็นคนแรกนะครับเปอร์เซ็นต์แพ้แม่งสูงชิบหายนะ ต่อให้ไม่ใช่โคนะครับเป็นเดดหรือว่าเป็นตัวอะไรที่เป็น meta นะ ยังไงก็แพ้นะถ้าได้ทอยเป็นคนแรกนะครับ เอามาดูดิว่าผมจะรอดไหมเนาะ ไม่น่ารอดนะ เห็นปะ ประมาณนี้นะครับนะอ่าอันนี้ก็รีวิวให้ดูว่าการได้ทอยเป็นคนแรกเนี่ย ก็แพ้อยู่ดี เออ มึงต่อให้มีโล่สองขั้นนะครับมีโดน ซึ่งโคอ่ะนะครับ มันโจมตีครั้งหนึ่งคือโล่หายเลยนะ เออโล่มันหายเลยนะครับ เพราะฉะนั้นนะผมมองว่า ต่อให้ไม่ได้ปิดอีเวนต์นี้เป็นโคหรือว่าปิดบูปิด ผีเสื้อสมุทรอะไรพวกนั้นนะถ้าได้ทอยเป็นคนสองยังไงก็ชนะเพื่อนๆเชื่อผมอ่ะรอบนี้ผมได้ทอยเป็นคนแรกอีกเหมือนเดิมนะแต่มาเจอตัวละครแจกฟรีนะครับก็ น่าจะไหวอยู่นะครับอ่ะเดี๋ยวลองมาดูกันนะครับ อ่ะผมเลือกเหมือนเดิมเลย อ่ะแลนติดอยู่นะ เขามีคำเตือนนะครับสร้างแลนด์มาร์คสองครั้งเนาะ ก็จะ โดนขังคุกนะ แบบนี้เป็นต้นนะครับอ่าทำให้ดูทำให้ดู จริงๆผมไม่ได้โง่นะผมทำให้ดู แม่งมันกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยสี่สิบเปอร์เซ็นต์เปล่า สร้างแลนสองแลนแล้วก็ขังคุก เมื่อก่อสร้างพื้นที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทำลายเต๋า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จริงด้วยแม่งขังคุกได้เฉย นะไม่เป็นไรครับ เขาไม่ซ้อนหลุมเรานะ เดี๋ยวมาดูดิว่าเขาจะเล่นยังไงเนาะ จี้เขาก็ค่อนข้างโหดอยู่นะเพื่อนนะอ่าจี้เขาก็ก็ก็ค่อนข้างโหดอยู่นะครับนะมีจี้แจกฟรีอันเดียวเนาะที่เหลือก็เป็นจี้ที่ปิดในอีเวนต์นะ อ๋อเราเราติดโซ่ตรวนนะครับ มีเงินไหมเนี่ยไม่มีว่ะ อ่าใช้ไปก่อนนะ โอ้ต้องขายว่ะต้องขายเมืองนะ เขาทอยไม่หยุดเลยว่ะเพื่อน เราจะแพ้ตัวละครแจกฟรีไหมเนี่ย อ่ะ ผมก็จะเบิ้ลสองไปแล้วกันเนาะ แม่งไม่ติดอีก อ้าวแลนด์มาร์กก็ไม่ติด โอ้โห แบบนี้มันอวยตัวละครแจกฟรีปะเนี่ย อ่ะเบิ้ลสิบสองไปแล้วกันเนาะ ไม่ได้วะได้เบิ้ลสิบอ่ะไม่เป็นไร สร้างแลนติดไหม โหสร้างแลนไม่ติดว่ะ อือหือ ไม่ค่อยเบิ้ลว่ะ เออมันไม่ค่อยเบิ้ลนะ ลูกเต๋าใหม่ด้วยนะเนี่ย อ่าเรียบร้อยผนึกนะครับ อ่ะ มาลองเล่นอีกสักเกมหนึ่งเพื่อนๆ เมื่อกี้ หวัดลงคอนะครับ ไอจนปวดหัว มารอบนี้เรามาเจอกับ อ่า มาเจอกับเดทนะครับ มาดูซิว่าเราจะสู้เดทได้หรือเปล่าเนาะ อ่ะ ขอเลือกอันนี้แล้วกัน แม่งได้เล่นเป็นคนแรกด้วย โอ้น้ำมูกก็ไหลเพื่อนๆ ขออภัยด้วยนะครับนะ ถ้ามีเสียง อืม ตรงนี้แล้วกัน ไม่ติดเว้ย เบิ้ลสองไปอีกที เอาหลุมวางไหนดี เอาวางนี้แล้วกัน อีกาติดไหม อีกาติดนะ เขามีกันวิกไหม ไม่มีกันวิกว่ะ วิกแม่งเลยดีไหม อ้าว แม่งซวยแล้วแบบนี้ มันเตาแตกด้วยนะ ตกเกาะมันเตาแตกด้วย มาดูนะครับว่า เราจะ สู้เดทได้หรือเปล่า อ่ะเกมนี้ก็น่าจะเป็นเกมสุดท้ายแล้วแหละเพื่อนๆนะผมไม่ไหวแล้วนะครับ น้ำมูกไหลย้อยเต็มเลย เสียงก็เริ่มเปลี่ยนแล้วนะ เออเสียงก็เริ่มเปลี่ยนแล้วนะฮะ อืม โดน อ่าสร้างอีกาตรงนี้เลย โอเค ก็ชนะเป็นที่เรียบร้อยนะครับโอเคครับเพื่อนๆก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ สำหรับผมนะครับผมมองว่า ก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครนะครับที่เก่งเลยเนาะเพราะว่าเขาเป็นเหมือนเปิดเมตาในการอัญเชิญนะครับนะ แล้วก็ยังไม่มี skill ที่ป้องกันการอัญเชิญนะครับหรือว่าอะไรที่มาป้องกันโคนะครับเนาะหรือว่ามีจี้อะไรที่มาป้องกันเขา เพราะฉะนั้นผมยังมองว่าโคยังน่าหานะครับนะแล้วก็ยังเก่งด้วย เนาะอย่างที่บอกแหละนะครับว่าถ้าได้ทอยเป็นคนแรกเปอร์เซ็นต์มัน มัน เขาเรียกว่าอะไรอะ เปอร์เซ็นต์มันแพ้สูงก็จริงนะครับแต่ถ้า skill ฝ่ายตรงข้ามไม่ติดนะครับนะ ถ้าเขารอดได้แล้วก็ถ้าป้องกันการสลาย marble ได้มันออกเนี่ยนะครับก็เหมือนที่ผมเจอเดตตาเมื่อกี้เลยนะครับ ก็สามารถ กลับมาพลิกชนะได้เหมือนกันเนาะเพราะฉะนั้นผมยังมองว่า ตัวนี้นะครับก็ยังน่าหานะครับถ้าจะ เอาเต็มครบรูปแบบเหมือนผมเหมือนผมนะครับก็เติมเลยนะครับคอร์ส แล้วก็ตำนานนะครับ ก็จะเก่งนะเพื่อนๆ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็มีกุกุกกักกักนะครับมีเสียงไอบ้างเสียง มันมันคนไม่ไม่ไม่สบายเนาะเพื่อนๆเนาะ คือไม่ไหวแล้วนะครับนะตอนนี้เออ น้ำมูกผมไหลเต็มเลยนะ ก็ขออนุญาต ไปพักผ่อนก่อนละกันนะครับนะวันนี้ก็ทำงานหนักด้วยนะลูกค้าเยอะมาก โอเคสำหรับวันนี้นะครับก็เจอกันเพียงเท่านี้เนาะ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่มาชมคลิปจนจบนะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับนะถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเบิร์ดคุงเนาะสำหรับวันนี้ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับรักเพื่อนๆทุกคนนะครับ